เท่าที่ผมมีเซนส์อยู่ในขณะนี้เนี่ยก็คือว่าหนุ่มสาวเนี่ยไม่อยู่บ้านหนุ่มสาวออกไปทำงานหมดแล้ว แล้วคนบอกว่าโชคดีมากเลยพอเศรษฐกิจฟองสบู่แตกโรงงานปิดหนุ่มสาวกลับบ้านเยอะแยะเลย อาจารย์มองว่าถ้างั้นน่าจะเป็นโอกาสทองหรือเปล่าที่มันจะพัฒนาต่อไปต่อไปนี้เกษตรน่าจะมีแรงงานมากขึ้น
คือปัญหาของข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับแรงงานในภาคเกษตรนี่มันมีความยอกย้อนค่อนข้างเยอะ สาเหตุก็เพราะว่ามันมีเรื่องฤดูกาล นะถามว่าในระหว่างหน้าแล้งมีคนกลับไปหรือเปล่ามันก็มีแต่ทุกปีมันก็มีช่วงฟองสบู่มันก็มี นะฮะเพราะฉะนั้นมันก็มีการกลับไปจริงแต่ว่าจำนวนหนุ่มสาวที่อยู่ในภาคเกษตรนั้นก็ยังลดลงอยู่เกษตรกรรมไทยนั้นมีการขาดแคลนแรงงานอย่างมากๆข้อที่หนึ่งข้อที่สองเป็นที่น่าสังเกตว่าแม้กระทั่งเกษตรกรที่หาเช้ากินค่ำที่มันค่อนข้างจะ ไม่ค่อยร่ำรวยเท่าไหร่ยากจนนะฮะอาจจะมีตากยายเหลืออยู่หรืออะไรอย่างนี้เนี่ย หาได้เป็นเกษตรกรที่ใช้แรงงานของตัวเองหรือของครอบครัว ไปทำไร่ไถนาด้วยตัวเองแล้วส่วนใหญ่ใช้แรงงานรับจ้างเกือบจะทั้งหมด นะฮะ ทั้งๆที่มันอยู่ในท่ามกลางของ ความยากจนพอสมควรนะครับของหมู่เกษตรกรแต่ว่าก็ใช้แรงงานรับจ้างค่อนข้างเพราะฉะนั้นการ ผูกพันอยู่กับการมีแรงงานรับจ้างเนี่ยมันกลายเป็นของสำคัญมาก เวลาคุยกับเกษตรกรสมัยก่อนเนี่ยท่านจะพูดถึงเรื่องน้ำไม่พอฝนมาไม่มาแมลงมาหรือไม่มาแต่บางครั้งพูดหลังๆมานี่นะฮะอย่างน้อยในช่วงฟองสบู่นะฮะยังไม่ได้มาถึงตอนนี้ เกษตรกรจะบอกว่าเนี่ยอีก2 อาทิตย์ข้างหน้าเนี่ยจะต้องดำนาเขาจะต้องจัดการแล้วไปหารถ เพื่อจะไปรับลูกจ้างดำนามานะฮะจะต้องไปทำไอ้โน่นจะต้องไปทำไอ้นี่คิดถึงแต่เรื่องแรงงาน อันนั้นเป็นตัวขาดแคลนหลัก
แต่ว่าเศรษฐกิจของไทยมีคนเขาเดากันว่าเราจะเป็นรูปตัว V ตอนนี้เรากำลังลงขา V อยู่ หรือว่าเป็นรูปตัว U ก็แล้วแต่อีก 2-3 ปีข้างหน้ามันคงขึ้นแน่ละ อีตอนนั้น
แต่มันมีอีกทางหนึ่งคือเป็นตัว L นะฮะ
เป็นตัว L คืออย่างนี้นะฮะไปเรื่อยๆเลย อ้าวถ้าสมมติว่ามัน L คนที่กลับบ้านก็คงไม่กลับมา แต่ถ้าหากว่าเป็น V หรือเป็น U แล้วอีก2 ปีมันขึ้นอาจารย์คิดว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้น
สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คงจะเป็นว่าพวกนั้นก็จะกลับออกมาใหม่ นะฮะ
เมื่อหนุ่มสาวกลับออกไปใหม่
กลับออกไปใหม่หนุ่มสาวที่กลับออกมาแล้วก็หมายความว่า พออีก20 ปีข้างหน้าไอ้คนหนุ่มสาวที่มันจะอายุ35ถึง หรืออะไรก็แล้วแต่35ถึง44ใน20 ปีข้างหน้าก็จะหายไป นะฮะ ปกติแล้วคนที่จะทำหน้าที่เป็นเกษตรกรเองอะไรเองก็มักจะไม่เป็นหนุ่มสาวอายุ16 20อะไรต่างๆก็จะเป็นอายุ30ขึ้นไป35ขึ้นไปก็หมายความว่าจำนวนเกษตรกรก็น่าจะลดลง ใช่ไหมฮะที่จะเป็นคนจัดการฟาร์มเอง
อืม
ใน 10-20 ปีข้างหน้าเมื่ออันนั้นลดลงก็หมายความว่าขนาดของฟาร์มมันก็จะไม่ใหญ่เหมือนปัจจุบันก็มันจะไม่เล็กเหมือนปัจจุบันแต่จะขยายใหญ่ขึ้น เพราะว่ามันก็มีคนที่จะต้องการที่ดินน้อยลง
พูดถึงแรงงานเกษตรขาดแคลนเนี่ยในสมัยที่เราบูมเรา เป็นลูกโป่งอยู่นี่นะครับผมคิดว่านั้นเป็นข้อเท็จจริงที่นักเกษตรคนที่ทำธุรกิจอุตสาหกรรมเกษตรนี่ทราบดี ว่าเขานี่มีปัญหามากในการหาแรงงาน
อืม ครับ
นะครับ ตอนนี้มันมีประเด็นที่ว่าตอนนี้เมื่อเศรษฐกิจเราเป็นอย่างนี้ก็มีหนุ่มสาวไหลกลับเข้าไป
อืม
ย้อนกลับไปที่ไร่นาอีกทีหนึ่ง
ครับ
ก็มีคนบอกว่าดีภาคเกษตรก็จะเป็นที่รองรับแรงงานเหล่านี้ ซึ่งมันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับมันมีคำถามว่าในช่วงเวลาใน10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยไอการถือครองที่ดินที่ผมยกขึ้นมาในตอนแรกเนี่ยในปัจจุบันนี้มันเป็นยังไง
อืม
ตอนนี้เกษตรกรเรายังเป็นเจ้าของที่ดินอยู่เหมือนเดิมไหมหรือเป็นผู้เช่าหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับหรือที่ดินการเกษตรซึ่งเคยมีนั้นได้เปลี่ยนไปเป็นที่ดินซึ่งไม่ใช่การเกษตรแล้วต่างๆพวกนี้
ครับ
คำถามนี่ว่าไหลไปเท่าไหร่ไหลกลับไปเท่าไหร่แรงงานแล้วกำลังทำอะไรอยู่ แล้วก็ภาคเกษตรจะรองรับได้เท่าไหร่
อืม
คำถามหลายคำถามซึ่งเป็นคำถามทางด้าน เกี่ยวกับโครงสร้างเกี่ยวกับนโยบายนี่ผมเชื่อว่าตอนนี้ไม่มีข้อมูล ผมก็เคยพยายามที่จะทำความเข้าใจอันนี้นะครับเรายังไม่ทราบว่าสถานการณ์จริงๆเป็นยังไงแน่นอนมีการไหลกลับของแรงงานหนุ่มสาวนะและตอนนี้ก็มีคำถามต่อไปว่าแรงงานที่ไหลกลับไปเนี่ยจะไปมีผลกระทบต่อตลาดแรงงานในชนบทอย่างไรในเรื่องของภาคเกษตรภาคอะไรต่างๆพวกนี้
อืม ครับ
แล้วจะเกี่ยวข้องกับค่าแรงยังไงแล้วก็จะมีโอกาสทำให้ภาคเกษตรเราเนี่ยสามารถขยายอะไรต่างๆขึ้นมาได้ไหมภาคเกษตรจะฟื้นขึ้นมา
ไม่มีใครรู้ไม่มีข้อมูล
ในขณะนี้ยังไม่มีข้อมูลแล้วยังไม่มีการวิเคราะห์
ครับ
แต่เชื่อแน่ว่าเราจะมีการวิเคราะห์ต่อไปเรื่องนี้เพราะเป็นเรื่องที่สำคัญ
เวลานี้มีแต่เด็กกับคนแก่เท่านั้น เราดูเสมือนกับว่าเรายอมรับสภาพอย่างนั้น นะครับว่าถึงเวลาก็หนุ่มสาวก็ออกมาไปทำกิจกรรม เวลานี้ได้มีแนวทางและหลายแห่งได้ปฏิบัติแล้วเนี่ยนะครับ แทนที่จะให้มี movement ของการอพยพอย่างนั้นเนี่ย ก็เอากิจกรรมนั้นเข้าไปหาแรงงานเสีย
อืม
จะได้หรือไม่คำตอบก็คือว่าได้ และแห่งหนึ่งที่ห้วยองคตนั้นก็ได้ทำให้ดูอยู่ เมื่อตอนต้นนั้นผมบอกว่าจะทำยังไงให้สมมุติว่ามีสมาชิกครอบครัว5คน ให้แต่ละคนนั้นผลิตคนละอย่าง เกษตรอย่างเดียวนะผมย้ำอีกทีเกษตรทางเลือกเกษตรหลากหลายอะไรมัน self sufficient ผมย้ำอีกทีนะครับคือพออยู่เอาชีวิตอยู่รอดเท่านั้นแต่รวยไม่ได้ พืชเดียวก็เหมือนกันพืชเดียวก็ต้องมีระบบทุนคุมอยู่ข้างบนพืชเดียวลอยเฉยๆเกษตรกรก็ไม่มีทางจะร่ำรวยได้เหมือนกันเนี่ยนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะก็จะทำยังไง diversify หรือว่าให้กระจายอาชีพของสมาชิกในครัวเรือนเนี่ยให้ทำหลายๆขึ้นมาเพราะฉะนั้นเมื่อกระจายไม่ได้ลูกสาวลูกชายเขาก็ออก นะครับแล้วก็ไปหากิจกรรมเวลานี้เราได้ move กิจกรรมเข้าไปหาเขา บริษัทใหญ่ก็บ่นเบื้องต้นว่าหนึ่งเขามีค่าขนส่ง ผมก็บอกเราคำนวณออกมาซิว่าเขาเสียอะไรบ้าง แล้วเสร็จแล้วผมจะ organize คือทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ผมหรืออะไร ระบบทางส่วนกลางเนี่ยนะครับเรื่องเมืองไทยนี่ขาดอันหนึ่งซึ่งผมก็กล้ายืนยันการจัดการ
อืม
คือการจัดการนี่เป็นจุดบอดจุดอ่อนจุดอะไรทุกแห่งทุกสาขา ทุกกลุ่มทุกองค์การ นะครับเราจะมองข้ามจุดนี้ตลอดเวลา อันหนึ่งที่เราทำก็คือว่า โรงงาน ต่อไปนี้โรงงานที่อยู่ในอุตสาหกรรมอะไรทำด้วยเครื่องจักร ทำ semi finish นะครับคือทำไปครึ่งหนึ่งตัดใช้เครื่องจักรเข้าไป
แล้วไปทำต่อในหมู่บ้าน
ใส่คอนเทนเนอร์ปั้งพอถึงคอนเทนเนอร์ ในหมู่บ้านไม่มีโรงงานแต่มีโกดัง
อืม
จากโกดังนั้นเราก็แจกจ่ายไปตามหมู่บ้าน ทุกหมู่บ้านเราให้ผ่อนจาก แม่บ้านก็ เกือบแรงงานเกือบไม่มีความรู้สึกฉันอยู่กับบ้านนั่งเย็บไป เราคิดเป็นชิ้นคิดเป็นอะไรก็แล้วแต่ วันศุกร์เราก็ตามเก็บ รวบรวมที่โกดังนั่น quality control ควบคุมคุณภาพอะไรต่ออะไรเสร็จเราจะช่วยลด cost อย่างนี้ครับแล้วก็ทางการเนี่ยถ้าหากตัดสินใจให้ดีวางนโยบายให้ดีแล้ววางหลักปฏิบัติได้ดีทำได้ ทางศุลกากรก็ทำ OT เข้ามาถึงปิดคอนเทนเนอร์ใน field เลย
อืม
แล้วก็คำนวณว่าเรือจะเข้าเที่ยวท่าเมื่อไหร่เพราะไอ้การขนขึ้นขนลงขนขึ้นขนลงนั้นมันเป็นเงินทั้งนั้นเราจะลด cost ตัวนี้ให้ ขนของที่ผลิตแล้วปิดแล้วตีสแตมป์แล้วขนมาถึงโรงเรือเลยที่ท่าเรือ ก็เป็นเรื่อง management ซึ่งเวลานี้พอคำนวณกันเสร็จแล้วปรากฏว่ากำไรไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่เลยแล้วเสร็จแล้วมันไม่มีปัญหาทางด้านสังคมไม่มีปัญหาเรื่องแรงงานไม่มีปัญหาแม้กระทั่งปัญหาส่วนรวมในกรุงเทพเรื่องการจราจรอะไรต่ออะไรต่างๆอาชญากรรมอะไรต่ออะไรมันก็ลดน้อยลงไปด้วย
ครับ
นโยบายอย่างนี้นะครับผมคิดว่ารัฐบาลน่าจะต้องส่งเสริมแล้วก็สละ อะไรต่ออะไรในพึ่งที่ควรเพื่อให้เกิดความสมดุลในการลงทุนเนี่ยนะครับผมว่าจะเป็นเรื่องดี
คือ ผมเองไม่ค่อยชื่นชมเท่าไหร่นะฮะกับไอ้ความคิดความอ่านที่มันมาจากว่าเวลานี้อุตสาหกรรมแย่แล้วให้เกษตรเป็นตัวรองรับ นะฮะเหมือนกับว่าให้ อุตสาหกรรมเป็นฟองสบู่แล้วให้เกษตรเป็นฟองน้ำ นะฮะพอฟองสบู่แตกไอ้นี่น้ำก็เทลงไปเข้าไปคือไหลออกไปอยู่ในภาคเกษตรแล้วก็ให้เกษตรนี้แอบสอบพอถึงเวลาก็บีบมันออกมาใหม่นะฮะ เกษตรจะอยู่อย่างนั้นไม่ได้ เกษตรนี่มันต้องการความถาวรต้องการลงทุนต้องการอะไรที่มันมีความคิดความอ่านในระยะยาวและไอ้ความคิดความอ่านในระยะยาวไม่ได้มาจากนักวิชาการ ไม่ได้มาจากข้าราชการมันต้องมาจากเกษตรกรเอง
อืม
นะฮะเมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วผมอยากจะเห็นเกษตรกรที่คล้ายๆว่าเป็นเกษตรกรจริงๆเป็นอาชีพมากขึ้นผมคิดว่าสิ่งที่ผมมองเห็นก็คือในหลายแห่งหลายพื้นที่ผมเริ่มเห็นเกษตรกรที่เป็นอาชีพมากขึ้น ก็อาจจะพูดปลูกพืชเชิงเดี่ยวแสงลี นะฮะแต่เขาเริ่มดูในด้านเทคโนโลยีในด้านการผลิตในด้านอะไรอย่างเอาจริงเอาจังอาจารย์เคยเชิญมาไม่รู้กี่คนในเวทีชาวบ้าน ผมเห็นว่าหลายเจ้าเขาเป็นเกษตรกรมืออาชีพไม่ได้จนด้วย นะบางคนนี่ร่ำรวยมากทีเดียวนะฮะแต่ก็พยายามเรียนรู้พยายามทำอะไรต่ออะไรใหม่ๆคิดค้นอะไรต่ออะไรออกมาใหม่ด้วยตัวเองนะฮะ ไอ้แบบนี้เนี่ยผมเห็นมากขึ้นแม้กระทั่งในวงการอย่างเช่นมันสำปะหลัง ซึ่งเป็น พืชที่ครั้งหนึ่งเนี่ยมักจะมองว่าเกษตรกรปลูกแบบทิ้งๆกว้างๆนะแต่จริงๆเดี๋ยวนี้ก็มีหลายคนที่ปลูกอย่างมืออาชีพ